ลีน่า Hej.
Hej.
หนูใส่อะไรลูก Vad har du på dig? Där uppe?
Som Sessa.
Ja, som prinsessa. Och där då? นั่นอะไรอะลูก
Skor. Vi går till festen.
<laughs> Ska hon till festen?
Ja.
Ja.
Vi har den där då.
Ja. Vem skor är det där då?
Nina.
ไอของนีน่าเหรอ โอ้ ไม่ใช่ของ
Och min och mamma.
อ๋อ ของของแม่ไม่กับของนีน่าของแม่ด้วยแบบสันโอ้ยปุ่นน่ะรองเท้าแม่ <laughs> ลีน่าเอ้ย เอาออกมากับบ่ได้พี่น้อง ลูกกับมาลิบซะ <laughs> อืมหลายอยากลองใส่เบิ่งบ่แม่ตายก็เอารองเท้าออกมาเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ เอาลูกใส่ก็อยากใส่แบบนี้
Nej, och så se, se, se.
อืมย่านจะได้ลื่นกัน อะฟิน
Ja.
โอเค kan mamma få tillbaka nu?
Okej.
โอเค hej.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้องสุภูสุคน ใกล้สิเข้าไปนอนแล้วพี่น้องค่ะ
En paket. En paket.
พักเที่ยง เดี๋ยวเด้อจะแกะออกกรรไกรก่อน
Tamperson. Mamma, hur ser du i den?
Mamma, jag ska göra
Nu i den. Det är som är någonting som är i.
Ja. Ja, mamma pratar lite grann med tandperson.
Ja.
เอ่อวันอังคารนี่เนาะจ้ะวันที่ยี่สิบสามนี่เอ่อแม่ตายก็จะไปเอ่อไปงานเอ่อกินเลี้ยงเนาะจ้ะ
Vill du inte
แล้วก็เป็นงานที่เขาจะไปรับเอ่อของขวัญที่เขาเขาทำงานมาเนาะจ้ะเนาะเอ่อแม่ตายก็ไปรับของขวัญเขาก็จะแจกให้ให้คนที่ผู้ใดทำงานเอ่อยี่สิบปีจังซี่นะเอ่อที่เดิมเด้อพี่น้องที่เดิมแล้วก็ได้บรรจุเอ่อเนาะจ้ะเนาะเอ่อบรรจุมายี่สิบปีจังซี่นะเขาก็จะก็จะให้จะก็เอ่อเป็นงานเอ่อทางเทศบาลทางอำเภอเนาะจ้ะเนาะ
Vänta. Vänta nu. Vänta. Du kunde
แล้วก็ถามว่าสถานที่อยู่หม้องใดพุ่นล่ะไปทางหม้องอันเอ่อวังปราสาทเก่าน่ะพี่น้องคะอันที่ทางวังเมืองเก่าน่ะที่หนูเคยไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
I klassen.
นั่นล่ะจ้ะแม่ตายก็จะไปแล้วบัดที่นี่
En paket. En paket.
แม่ตายก็เลยเอิ่มหาชุดเนาะจ้ะเนาะชุดที่มันเหมาะสมเพราะว่ามันก็เป็นงานคนหลายล่ะที่จะมาพี่น้องคะเพราะว่าตามจริงแม่ตายต้องรับอันสิทธิ์นี่ตอน
Mamma.
เกือบสองสองสามปีที่แล้วนะแต่มันเป็นโควิดเขาก็เลยบ่ทำบ่ทำบ่ทำจัดงานเลี้ยงอีหยังนี่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็แม่ตายก็ยังบ่ทันได้ได้เอ่อเขาเรียกว่าหยังของขวัญจาก
Lena, jag ska göra videon igen. Jag går hämta.
อำเภอเลยเด้อเนาะจ้ะ
Det kommer istället.
บัดที่นี้แม่ตายก็ไปรับของขวัญนำเนาะจ้ะเนาะ
Så.
เอ่อแล้วหนูก็ใช้สิทธิ์เพราะว่าหนูก็เป็นนักศึกษาพร้อมบัดนี้ใช้สิทธิ์นักศึกษาซื้อชุดมาไว้ถ้าไปพี่น้องคะไปงานเพราะว่าหนูเบิ่งชุดที่มีอยู่บ้านแล้วมันมัน มันบ่ค่อยเหมาะสำหรับเอ่อไปสไตล์งานอันนี้เนาะจ้ะเนาะแต่ตามจริงเฮาสิใส่ชุดหยังก็ได้แต่มันเป็นงานที่มันก็ได้ออกหน้าออกตาแน่เนาะพี่น้องเนาะ
Mm.
แม่ต่ายก็เลยสั่งชุดอันนี้มา
Oh,
แล้วก็ใส่สิทธิ์ที่เป็นนักศึกษาแม่ต่ายก็ได้ลดเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์จ้ะแล้วบัดทีนี้หนูก็เลยมาคิดเบิ่งถ้าซื้อให้แต่เจ้าของหนูก็เป็นห่วงลูกนำเนาะพี่น้องนั่นห่วงนอนแล้วหนูก็เลยเข้าไปเบิ่งว่าร้านนี้เขาขายอันมีเสื้อผ้าเด็กน้อยนำบ่พอดีเขาก็มีเสื้อผ้าเด็กน้อยนำหนูก็ได้ซื้อให้ทั้งแม่แล้วก็ทั้งลูกแต่ลูกบ่ได้ไปนำเนาะจ้ะมีแต่แม่จะได้ไปแต่นี่หนูได้ส่วนลดหนูก็เลยใช้สิทธิ์ของหนูน่ะซื้อให้ลูกพร้อมน่ะจ้ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเสื้อผ้าฝรั่งน่ะมันของเด็กน้อยมันแพงพี่น้องค่ะแต่มันหนา
Mm.
หนาแล้วก็ยามเฮาซักนี่มันก็ทนทานอยู่จ้ะสีบ่ออกพร้อมน่ะเนาะเฮามาเบิ่งของเด็กน้อยก่อน
Mamma, vad där?
เด็กน้อยจะได้เข้าไปนอนพี่น้อง
Vad är det?
อันนี้ก็เป็นของแม่นวินจ้านี่
Det kom Melvin.
เออของแม่นวิน Vi ska titta. Snart är Nina tur. เขาเปิดด้านไหนล่ะลูกแม่ไปเซเว่นมองบ่เห็น
Jag öppnar den.
พากันดีใจ
Wow.
นี่ค่ะ
När vi går förskolan, mamma och Tamperson.
อืม แม่วินสิใส่ไปโรงเรียนว่าสั่น
Här. Det är så snyggt.
พอดีละไประบายสีสีติดเต็มหมด
To,
สวยเนาะจ้ะเนาะ
Tobias t-shirt.
เดี๋ยวที่แมนวินแว่นไตเวลีน่านึกว่าของเจ้าของอ่ะ titta upp อืมเหมาะเลย Du ska få din Evelina, ta det lugnt. Okej, du ska också få. โอเคยังลูก
Okej då.
อืมโอเคยังว่าสั่นแล้วก็อีกสีหนึ่งแมนวิน titta
Ja.
Titta สวยให้แม่วินเนาะจ้ะเอาไว้ใส่อยู่บ้านพร้อมละเอาใส่ออกไปข้างนอกถั่ว Are you happy ไหมแมนวิน
Ja.
อ๋อมาห่วงเล่นรถอีกบัดนี้
Lång jeans.
Nu Nina tur. Varsågod, nu kan du öppna där. เล็กหน่อยเนาะพี่น้องด้านโลกถ้าได้ราคานี่ก็คุ้มพี่น้องเพราะเป็นเสื้อผ้าฝรั่งเด็กน้อยใส่ก็จะว้าวอุ้ย förlåt ลูก Vilken fin ลีน่าชอบเต้นล่ำไอ้นี่เนาะจ้ะ
Och den också.
Titta hon dansar
Ja.
เห็นบ่นั่น Hon dansar เด้อลูก Den då โอ้ยนี่ก็คือการว้าวมาวีซะท่านผู้ชมยัง ว้าว สวยจังเลย You like it? Den också?
Ja.
อุ้ยสวย จัง
Den har Nina Sia och Alice och Barnar.
อืม
Men vi har, men vi har Milo, men vi har Malte, men vi har Brud, men vi har Valte.
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นสิใส่ไป
Alla har kommit.
ให้เพื่อนเบิ่งว่าซั่นโอ้ยเนาะลูกก็ได้ <laughs> ก็นั่นล่ะ จ้ะ
Jag kan äta dig, kanske dig.
ตาแม่เราจะเปิด
Mamma.
ก็ช่วยมามา ป้าดคือเหงาแท้นี่ ผ้าหนาจ้ะพี่น้องแล้วก็ เป็นดอกไม้เอ่อ ใหญ่เนาะจ้ะเนาะบ่เป็นเป็นดอกไม้น้อย โอ้แม่สิ หนูจะใส่ก่อนพี่น้อง ใส่ท่านผู้ชมเบิ่ง ก่อน
Mamma, du kan på på dig.
วัน
Du kan dansa som där.
อยากได้กระโปรงกระโปรงยาวนะพี่น้องอันนี้เอาไปใส่ออกงานดอก
Oj, mamma ska prova den.
อืมมา pröva
Oj då, det är så
ใส่ระวังดู ถ้าซื้อเสื้อผ้าฝรั่งนั่นใครอยู่เขามีใส่เฮาพี่น้อง
Oj. It's mistake.
อันนี้หนูใส่ซ้อนเสื้อข้างในแล้วจ้ะ
Oj då.
ลีน่า
Oh, oh.
Kan du ขยับหน่อยลูก Kan du flytta lite?
That's a mistake.
แม่วินดูไปนอนได้แล้วลูกง่วงนอนนั่น ก็จะเป็นจังซี่เนาะจ้ะแล้วเขาก็จะมีตรงนี้ ดึงซ้ายได้ เอาลูกก็อยากลองบัดนี้ นี่เนาะแล้วแม่ต่ายก็จะใส่ รองเท้าส้นสูงเนาะจ้ะ อันนี้แค่ใส่รองเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ แม่ต่ายมักสีนี่ แล้วก็เป็นกระโปรงยาว อันนี้หนูจะใส่ออกงานดอก พี่น้อง
Men vi ska pröva den.
ลูกกับพ่อลูกพี่น้อง
Och så.
เอาลีน่าก็ใส่แล้วเอา พากันใส่แบบนี้ ว้าวสวยจังเลยนี่นะฟติตา ว้าวสวยจังเลย
Mm.
ไอ้กับน้องเขาดีใจโอเคใส่เป็นทีมโหลดทั้งแม่ทั้งลูก อืม โอ้ย แม่นเว้นกันฟลอด อักตาด้วยลูก
Det, det är ingen fara.
ส่วนแม่ก็ใส่อย่างนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวหนูจะไปรีด
Mamma, jag ser inte.
Nej, då får du flytta på dig. Är du snäll, tack. นี่เนาะจ้ะแล้วแม่ต่ายโอ้ยพอดีเลยพี่น้อง
Nej.
ยาวพอดีเลย
Jag ser inte.
แล้วก็จะใส่
Men vi ska pröva den. Jag också pröva den.
มันก็ยังหนาวอยู่ รองเท้าแม่ลูกโอ้ย จะได้ใส่ถุงน่องพร้อมพี่น้อง
Oj, mamma ska åka till festen.
อืม
Du vill åka där.
บ่ลมปากแตกบ่สิขึ้นรถเมล์ได้ไปพี่น้องไปงานกินเลี้ยงก็ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะพี่น้องค่ะ ลีน่าเอาขาออกลูก นี่จ้า
Mamma, nu så måste jag stanna.
แล้วก็จังแต่งเมคองเมคอัพเนาะจ้ะเนาะกระพายกระเป๋า ประมาณจังสี่ล่ะ พี่น้อง อ้าวลูกกับพ่อลูกก็ไปใส่ให้ดูไหม
Hejdå.
ให้ดูสวัสดีค่ะ นี่จ้าชุดก็จะยาวประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้แม่ไตใส่มีเสื้อผ้าอยู่ข้างในอยู่เลยจ้ะนี่เด้อ อันนี้ยังบ่ทันได้ใส่อันนั้น สีนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะแม่ตายจะใส่ไปโอเคเนาะจ้าหนูไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ